ถ้าเอาไปย่างเนาะมันจะโอ้มีแต่มัน เครื่องปรุงได้มาจากฮ่องกง อาหารเนี่ยความอร่อยมันก็เกิดขึ้นจากตรงเอาใจใส่แล้วก็ การที่เรารู้จักว่า อะไรที่ทำให้ส่วนผสมมันกลมกล่อมอร่อย ปกติเวลา ทำกับข้าววันไหนก็จะต้องไปตลาดนี่จะพาไปตลาดสามย่านค่ะ
เรื่องวัตถุดิบนี่สำคัญใช่ไหมแม่เวลาเราซื้อของเตรียมทำอาหาร
โอ้แน่นอนที่สุดเลยเวลาเราจะทำอาหารให้อร่อยเนี่ย มันก็จะต้องเลือกของ ที่ตลาด เดี๋ยวนี้เนี่ย เรา ไปตลาดน้อยลงเพราะว่าเราสั่งออนไลน์เราสั่งที่ไหนก็ได้แต่จริงๆการไปตลาดเนี่ยมันสนุกแล้วมันได้เห็นของที่ วันนั้นเดี๋ยวนั้นสดมีอะไรบ้างที่เราจะเกิดความคิดและไอเดียว่าจะมาทำกับข้าววันนี้มีอะไรบ้างซึ่งมันดีกว่า ตลาดสามย่านนะคะก็เป็นตลาดกลางใจเมืองที่สะดวกสบายสะอาดสะอ้านแล้วก็มีทุกสิ่งอย่างที่เราอยากจะได้คือที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วสินค้าก็จะคัดสรรมาอย่างดีระดับหนึ่งแล้วถึงจะถึงผู้บริโภคก็จะมาที่นี่หลายสิบปีละ แล้วก็จะชอบมากแล้วก็มีบางอย่างเหมือนกันที่จะต้องขึ้นไปเยาวราชไปที่ตลาดเก่าเพื่อที่จะซื้อของ วัสดุบางอย่างนะคะที่จะต้องใช้เป็นของจีนนะซอสต่างๆแต่ที่นี่เนี่ยของสด สวัสดีจ้า อันนี้เป็นเจ้าประจำซื้อผักดอง เต้าหู้ยิ้มให้กล้องหน่อย อันนี้คือร้านผักที่เราต้องซื้อเป็นประจำ ขาดไม่ได้เลยคุณสำลีผักเขาสวยงามมีหลายสิ่งหลายอย่างให้เลือกพร้อมสับ วันนี้เราซื้อผักกวางตุ้งนะคะแล้วก็เราก็จะซื้อ หน่อไม้สด ซึ่งหน้าฝนเนี่ยหน่อไม้สดอร่อยมาก เนี่ยดูสิ เวลาเรามาตลาดเนี่ยเราจะเห็นว่าวันนี้เขามีอะไรสวยใช่ไหมมันจะขึ้นมาวางแล้วมันจะแตะตาเราทันทีเลยว่าโหสวยงาม ควรจะซื้อกลับไปทานถ้าเราไม่มาเดินตลาดเราจะไม่รู้เลยว่าวันนี้เขามีอะไรมา present มั่ง ใช่ไหมดูผักสิเห็นไหมเรามองปราดเดียวเนี่ยเราจะรู้เลยว่าวันนี้เราควรจะทานอะไร ขอไก่ผสมตัวหนึ่งช่วยเลาะออกมานะเอาเนื้อออกมาด้วย เจ้านี้น้องคนนี้ก็จะเป็นคนดูแลฉันเรื่องเกี่ยวกับไก่ผสมไก่ไทยไก่อะไรนี่เท่าแก่เนี้ยวแล้วก็เดี๋ยวเรา จะซื้อทั้งตัวแล้วให้เขาขึ้นเนื้อให้เดี๋ยวนี้เขาช่วยทำทุกอย่างทำความสะอาดเลาะออกมา เพื่อความสะดวกสบายส่วนไหนที่เราจะต้องการใช้ส่วนไหนเราต้องการเก็บ มันก็จะสบายดี ร้านนี้จะมีผักสวยงามหลายสิ่งอย่างมากมา import เขาก็จะมากัน เช่นพวกหน่อไม้เมืองจีนตัวเล็กๆปีหนึ่งก็จะมีสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ดีมากไม่มีใส่สารทุกอย่างดีหมดมีคุณภาพ ขายดีมาก นี่ไงขายมาดูนะ เนี่ยเด็กๆของป้าทั้งนั้นป้าก็จะขายดีมากเลย ทีนี้เราก็จะซื้อบะหมี่นะคะ อันนี้คือเจ้าประจำที่เราซื้อบะหมี่กัน บะหมี่อย่างดี หนึ่งห่อ เจ้านี้เป็นซีฟู้ดชื่อร้านเจนาปากน้ำเดี๋ยวนี้ขายออนไลน์ด้วยเนี่ยดูสิหอยกระพงซึ่งหายากมากไม่ค่อยจะมีที่ไหนให้ซื้อเลยเดี๋ยวขอหอยกระพงไปครึ่งกิโล เวลาเราซื้อซีฟู้ดเนี่ยเราต้องเชื่อร้านที่เราซื้อเป็นประจำว่าเขาไม่ใส่สารฟอร์มาลีนเขาไม่มีอะไรแปลกปลอมแล้วมันเป็นของที่ มีคุณภาพ
ร้านนี้แปลว่าแม่ซื้อมานานแล้ว
โอ้
20-30 ปีแล้วครับถึงไหม
ได้คือ จำไม่ได้เลยคือเรามาตลาดก็มีตลาดนี้สามย่านกับตลาดเยาวราชอันนี้คือเท่าแก่เจ้าของร้านขอช่วยเปิดหน้าหน่อยนะไหมเท่าแก่เจ้าของร้านที่มีซีฟู้ดที่ หลากหลายมากแล้วของดีมีคุณภาพช่วยขอกุ้งลายตัวใหญ่ๆแล้วก็เอากุ้งแม่น้ำมาโชว์ มันมีใหญ่กว่านี้ประมาณ3ตัว1กิโล
อันนี้หนึ่งมือไหมคะ
ค่ะ
ใหญ่กว่ามืออีก
ใหญ่กว่ามือ
โอ้ยใหญ่กว่ามือ อันนี้กุ้งอะไรคะ
ใหญ่กว่าโทรศัพท์
ใหญ่กว่าโทรศัพท์
อันนี้ทำไมกุ้งลายเสือตัวใหญ่ขนาดนี้
ใช่
ไม่เคยเห็นใหญ่ขนาด
ที่นี่เท่านั้นนะที่มี
แล้วแม่ลายอะไรครับ
แม่
แม่ก็ลายเสือเหมือนกัน
ลายเสือเปล่า
ลายเสือ
ลายเดียวกับกุ้ง
แต่ตัวใหญ่ เนี่ยคุณแม่ก็จะไม่รู้ละว่ายังไงดีแต่ว่าเอากล้ามเล็กๆมันจะได้ไม่หนัก เนี่ย3ตัวนี้ดูซิว่าชั่งน้ำหนักตามชั่ง น่ารักมากเลยเท่าแก่ถ่ายรูปกับเท่าแก่ดีกว่ารู้จักมานานหลายสิบปีนะ แต่ว่าเดินผ่านไปผ่านมา นี่ค่ะร้านหมูประจำเนี่ยคุณยุก็จะเป็นเจ้าของร้านสั่งได้คือสั่งก่อนล่วงหน้า1วันแล้วคุณจะได้ทุกอย่างที่ สวยอร่อย
คุณธิดามาซื้อบ่อยไหมครับ
ใช่ไหม
ขาประจำเลย
โอนเงินกัน นี่เมื่อเช้านี้ส่งไปยังไม่ได้โอน <laughs> ช่องอะไรคะ ใช
ใช่ตอนนี้เป็นยูทูบเบอร์แล้ว
่ ใช่ใช่ก็เป็นคนที่ซื้ออาหารจากเธอแล้วไปทำให้มันออกมาอร่อยแล้วมันก็มีคนทานเยอะๆ